บุ๋มอ้อมมีกล้วยทอดกับมันทอดมาฝากด้วย
ฮะ อ้อมอ้อมไม่รู้หรอว่ากล้วยกับมันเนี่ยเขาไม่ให้กินพร้อมกันนะ
เอ้าทำไมอ่ะกล้วยทอดกับมันทอดใครๆเขาก็กินกันเขาก็วางขายคู่กันกินพร้อมกันมันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนี่
ถ้าอ้อมอยากกินนะอ้อมก็กินไปเลยและที่อ้อมทำสวยมาทั้งวันเนี่ยนะมันก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรหรอก
ไม่เชื่อ
ใช่แล้วครับ บุ๋มพูดถูก ถ้าทานกล้วยกับมันพร้อมกัน วันนี้ที่ทำสวยมาทั้งวันก็ไร้ประโยชน์ เพราะมันฝรั่งกับกล้วยทุกชนิด รับประทานร่วมกันไม่ได้ จะทำให้หน้าเป็นฝ้า
ได้ยินไหมได้ยินชัดไหมฮะ
แล้วทำไมไม่บอกอ่ะ
เอาน่าอ้อมอย่ากังวลไปนะเขาก็ไม่ได้หมายความว่ากินปุ๊บแล้วมันจะเป็นฝ้าปั๊บนะอ้อมเขากินนานๆบ่อยๆมันถึงจะเป็น
ดีนะเนี่ยการที่เรามีเกร็ดความรู้ดีๆแบบนี้ทำให้เราอ่ะไม่เกิดอันตรายต่อร่างกายและทำให้เราไม่หมดสวยลงได้ด้วย
ก็ใช่นะสิก็คนไทยนะเขากินกล้วยกับมันคู่กันจนชินเลยอะอ้อมโดยที่เขาไม่รู้ถึงผลข้างเคียงของมันนะว่ากินบ่อยๆนะมันจะเกิดฝ้า
ดีนะเนี่ยที่ไม่กินบ่อย
อืม คุณผู้ชมคะและตอนนี้ค่ะบุ๋มกับอ้อมก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะพบกับเราสองคนได้ใหม่ในรายการ Health Food Good Taste ค่ะ
Health Food Good Taste ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บุ๋มกินกล้วยอ้อมกินมันบุ๋มกินมันอ้อมกินกล้วยหรือว่าจะกินทั้งสองจ้า
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมอ้อมกฤษณีชัยวงศ์ค่ะ
บุ๋มบิ๋มมินตยาเพชรวาราค่ะพบกับเราสองคนได้ในรายการ Health Food Good Taste ค่ะ
Health Food Good Taste ค่ะ
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเรามาดูเมนูเพื่อสุขภาพในวันนี้ค่ะเป็นเมนูอะไรคะพี่
วันนี้จะเป็นพลาปลาแซลมอนค่ะ
ค่ะ
วันนี้นะคะจ๊อบจะมาแนะนำโยคะเฟลสนะคะ
กล้วยน้ำว้า
อ้อมนี่น้ำมะนาวสดๆเลยจ้ะคั้นเองกับมือเลยนะ
ส้มก็หวานนะบุ๋มลองชิมมะเดี๋ยวอ้อมแกะให้ชิม
อืม
สำหรับวันนี้ รายการ Health Food Good Taste ก็หมดเวลาเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีครับ